พระคาถาหลวงปู่แหวน สุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ หมั่นสวดภาวนาเจริญสติอยู่เป็นประจำ เป็นการระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ให้มาปกป้อง คุ้มครอง รักษาตัวตนของเราให้มีความสุขความเจริญ ดียิ่งนัก
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธอะระหัง ธัมโมอะระหัง สังโฆอะระหัง อะระหังพุทโธ อะระหังธัมโม อะระหังสังโฆ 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 พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ อะระหัง อะระหัง พุทโธ อะระหัง ธัมโม อะระหัง สังโฆ